เรื่อง เกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในขณะนั้น แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสัมมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตริกนรกอันโล่งโถง ไม่มีอะไรปิดกั้นแต่มืดมน หาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณไม่ได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้น แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ณที่นั้นจะรู้จักกันได้ ก็ด้วยแสงสว่างนั้น พากันร้องว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ผู้อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้ นอกจากเราก็มีอยู่เหมือนกันดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นอัศจรรย์ครั้งที่สามที่ยังไม่เคยมี ได้บังเกิดมีขึ้น เพราะการบังเกิดแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ